อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่แม่ซื้ออะไรมาวันเนี้ย
องุ่น
องุ่นนะคะองุ่นนะคะ ก่อนจะกินแม่ให้ทำอะไร แม่พัดทำอะไร
ล้างน้ำยาก่อน
ล้างน้ำยา น้ำยาตัวไหนลูก น้ำยาตัวไหนเอ่ย
น้ำยาอันนี้
อ่า นะคะ แช่ไว้ แช่ไว้เท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะ
ล้างสารเคมีที่ตกค้างอยู่ตรงองุ่น
อืม อืม ล้างสารพิษสารเคมียาฆ่าแมลงที่ตกค้างในพวงองุ่นนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้
ครึ่งชั่วโมง
อ่า ไม่ใช่ครึ่งนาทีใช่ไหม
<laughs>
<laughs> อ่า เราจะแช่ทิ้งไว้
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง อ่า นะคะ แล้วก็เบรกไว้ก่อน อ่า ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวให้พี่พัดล้าง พี่พัดล้างอะไร
ล้างองุ่น
ล้างองุ่น อ่า เปิดน้ำผ่านเยอะๆ นะคะ เพื่อที่ให้กรองออกนะคะ โอเคยัง นี่นะคะ วันนี้มีหนุ่มหล่อมาล้าง มาล้างองุ่นให้กินนะคะ ใช่ไหม ล้างดีๆหลายๆรอบ เออ เปิดน้ำผ่านเยอะๆ นี่แหละ เวลาแม่ซื้อมาพัดก็ต้องมาล้างอย่างนี้ทุกครั้ง โอเคไหมครับ
ค่ะ
อ่า นอกจากสอนล้างจานแล้ววันนี้เรามาสอนล้างองุ่นกันนะคะ อ่า ผักก็แช่ได้นะลูก ผักแช่ไว้สักสิบห้านาทีแล้วก็ล้างออกเหมือนกัน ล้างน้ำผ่านเยอะๆ ผ่านน้ำเยอะๆ เออ อืม โอเคไหมโอเคไหม อืม มีหนุ่มน้อยมาล้างองุ่นให้กินนะคะวันนี้ นอกจากมีหน้าที่ล้างจานแล้วยังต้องมีหน้าที่ล้างองุ่นด้วย
อือฮึ
อืม ยืนเป็นกำลังใจให้พี่พัดกันนะคะ พี่พัดกำลังล้างองุ่น ตั้งใจมาก หมดยัง
เหลืออีกนิดนึง
อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะคะ โอเค อ่า ว่าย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  ปิดนะ เดี๋ยวแม่ปิดน้ำให้ นี่นะคะ ล้างองุ่นเสร็จแล้ว มาชิมหน่อย ค่ะ อืม อร่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ